สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ ยังอยู่ที่เดิมนะที่ Hotel Quarantine นะคะ ที่ Perth Western Australia เนาะวันนี้นะคะเป็นวันที่ 6 ของการกักตัวแล้วนะคะ ก็ยังโอเคเนาะแล้วก็แบบ เหมือนเดิมอะเป็นเพราะว่าเราเคยมาแล้วหนึ่งครั้งป่ะพอมาเจอครั้งที่2มันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะจะมาคุยอะไรเนาะอยู่เฉยๆว่างๆก็มาเม้าท์มอยกันดีกว่าเนาะตอนนี้นะคะที่เมืองไทยเนาะ Pui ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยอะสดๆร้อนๆเลยเนาะประเด็นที่แบบเขาแบบคุยกันทางอินเทอร์เน็ตทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าประเด็นนะคะว่าคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะย้ายประเทศนะคะ แล้วในฐานะที่ Pui เองนะคะก็เป็นคนหนึ่งนะที่ตัดสินใจย้ายประเทศมาเนี่ย Pui ก็จะมาคุยให้ฟังในประสบการณ์ในสายตาของตัวเองนะคะว่าการย้ายประเทศเนี่ยมัน เป็นยังไงเนาะทำได้ไหมแล้วก็ รู้สึกยังไงนะคะ ในส่วนตัวของ Pui เองเนี่ยความใฝ่ฝันที่อยากจะย้ายประเทศเนี่ยมีมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะคือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานแบบต่างประเทศเนี่ย บ่อยนะคะคือแบบไปทำงานใช้แรงงานอย่างสมัยก่อนเนาะ ญี่ปุ่นหรือซาอุดิอาระเบียอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีนะคะแล้วก็ช่วงนั้นมีความรู้สึกว่าเวลาคุณพ่อแม่ไปทำงานแล้วเนี่ยเขากลับมาแล้วอะ ชีวิตเราเปลี่ยนครอบครัวเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราแบบได้ไปทำอย่างนั้นบ้างอะ ทำให้ครอบครัวเราดีขึ้นแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอะเราก็น่าจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจนะคะย้าย ประเทศนะก็ศึกษาหลายแหล่งนะคะหลายข้อมูลเนาะสมัยก่อนอเมริกาเนี่ยมันดังมากๆเลยนะคะแต่คือว่าตอนนั้นอะเงินเราไม่ถึงเนาะเราก็แบบโอเคมันมีอะไรไหมที่ไหนไหมที่แบบว่าสามารถที่จะไปได้นะคะอาจจะเป็นแบบตอนนั้นคิดว่าไปแบบเป็นนักเรียนก่อนเนาะเข้าไปเป็นนักเรียนก่อนแล้วก็ค่อยหาลู่ทางอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะ เนี่ยก็มาเจอกับ เอเจนซี่นะคะที่เขารับพยาบาลที่เมืองไทยนะคะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเนาะแล้วก็หลังจากที่เราไปคุยกับเขาเนี่ยแล้วเนี่ยเราก็มีความคิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้เนาะแต่ช่วงนั้นน่ะก็ได้รับความโจมตีมากเลยนะคะว่าแบบว่าหลอกบ้าง scam บ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้หลอกไปเก็บผลไม้แทนที่จะแบบมาทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากโดยเอเจนซี่ส่วนตัวที่ปุ้ยเลือกมาเองแล้วก็ที่อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทางบ้านก็มีความเป็นห่วงเหมือนกันนะคะณตอนนั้นเนาะแต่ด้วยความที่เราแบบเฮ้ยมีความมุ่งมั่นนะคะปุ้ยก็ลาออกจากพยาบาลนะคะที่ทำที่เมืองไทยตอนนั้นทำได้3ปีนะคะแล้วก็ ขายรถนะคะที่คุณแม่ซื้อให้เนาะ เก็บเงินได้1ก้อนนะคะก็ตัดสินใจนะคะมาลงคอร์สเรียนภาษาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ พอมาถึงเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันทำได้จริงนะคะมันอยู่ที่เราจะไปได้ถึงจุดนั้นหรือเปล่าเนาะ ด้วยความพยายามทั้งหลายเนี่ยมันก็แลกมาด้วยความไม่สุขสบายเยอะนะคะมันไม่ใช่แบบโอ้โห fairy tale เนาะแบบมาอยู่เมืองนอกแล้วแบบว่าจะเป็นอะไรที่หรูหรานะคะมันไม่ใช่เลยนะจริงๆแล้วมาใหม่ๆเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยนะคะเพราะว่าชีวิตที่เราอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันก็โอเคทุกอย่างนะคะ มีงานทำมีบ้านอยู่มีรถใช้นะคะแล้วก็แบบ ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องกินเรื่องนอนอะไรเงี้ยมีเพื่อนมีคนที่รักมีคน support ทุกอย่างนะคะ พอมาอยู่เมืองนอกเนี่ยสิ่งเหล่านั้นอะมันไม่มีนะคะ คน support เราก็น้อยลงนะคะเราไม่มีบ้านอยู่เป็นของตัวเองเราไม่มีรถใช้นะคะและเราก็ไม่มีเงินเดือนที่จะมา support ตัวเรานะคะแต่อย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือนะคะเราได้ รู้จักชีวิตมากขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกยื่นให้มาที่เมืองไทยเนี่ย มันไม่ได้เมื่อเรามาอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องขวนขวายหาสิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองนะคะ มันเป็นสิ่งที่ ประสบการณ์ที่ผู้ได้รับมาแล้วก็ได้ใช้นะคะในการใช้ชีวิตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะเราก็ต้องหางานทำเราก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะว่าเราจะมาเรียนเล่นๆก็ไม่ได้เนาะเราต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้ ใช้เงินน้อยที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุดนะคะ จน นั่นแหละค่ะมันก็มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราทำได้จริงๆนะคะมันก็เลยมีความภาคภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่มีวินัยในระดับหนึ่งเนาะ มันก็ทำได้มันก็ happy นะกับในส่วนตรงนี้นะคะ ถามว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ย มันดียังไงนะคะ ใน ส่วนตัวของ Pui เองก็คือการที่ Pui ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะ ได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยเราจะต้องหามาด้วยตัวเองนะคะ มันไม่มีใครที่จะมายื่นให้เราทุกอย่างนะคะ มันเหงา มันโดดเดี่ยวอ้างว้างแน่นอนค่ะ คือเราไม่มีคน support เราแบบไม่มีคน คอยให้กำลังใจเราใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างที่เราเดินไปแล้วเราสะดุดเนี่ยบางทีเราก็ต้องพูดกับตัวเราเองเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย คนที่เราเจอที่นี่ เขาก็ไม่ได้ใช่พ่อแม่พี่น้องของเราอะไรเงี้ย มันก็จะแบบเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกันเนาะในความรู้สึกนะคะ ในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาอยู่เมืองนอกได้เนี่ยก็ต้อง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็มีความสามารถที่จะต้องเอาตัวรอดได้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ บางทีเราก็ต้องเรียนรู้ไปเองอะอย่าง Pui อะเป็นคนที่แบบแม่เคยบอกเลยนะว่าแบบ คงจะเอาตัวไม่รอดไม่ได้อะเพราะเป็นคนที่แบบว่า มองโลกในแง่ดีตลอดเวลานะคะ แบบเป็นคนที่แบบคนอื่นอะอาจจะเอาเปรียบได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้จริงนะ ตอนมาใหม่ๆเนี่ยเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเราแบบ เฮ้ยเรามองโลกแง่ดีเกินไปอะแล้วคนอื่นก็ เอาเปรียบเราอะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลย พอหลังจากที่เราอะมีลูกเป็นของตัวเองอะนะคะ นั่นแหละมีลูกนั่นแหละมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้อง fight fight เนี่ยไม่ใช่เพื่อตัวของฉันเองนะอันเนี้ยเพื่อลูกของฉันอะไรอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนไปเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่มี พ่อแม่เราหรือปู่ย่าตายายอะไรเราที่แบบจะมาครอบครัวของเราที่จะแบบมาดูแลหรือ support เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรขึ้นมานะคะ ก็ มาอยู่นะคะ Pui ยอมรับว่าชีวิตดีขึ้นนะคะ อากาศอาหารการกินแล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าออสเตรเลียกับเมืองไทยอ่ะก็เปรียบเทียบกันนะคะว่ามัน เป็นประเทศที่พัฒนาแตกต่างกันนะคะ ผู้นำของประเทศพัฒนาแตกต่างกัน คนในประเทศมีความเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ รัฐบาลมีเงินนะคะ สามารถที่จะสนับสนุนเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องสาธารณูปโภคอะไรเงี้ย การบริการอะไรเงี้ยต่างๆ ให้กับคนในประเทศอะได้ดีกว่านะคะ แต่ เราก็แลกมากับเงินที่เราจะต้องเสียเป็นค่าภาษีไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็คือการได้มาแล้วก็เสียไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครนะคะสามารถที่จะมา ต่างประเทศได้นะคะ ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คน new generation เนี่ยนะคะคนรุ่นใหม่เนี่ยปุ้ยคิดว่ามีความสามารถเยอะนะคะ อย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ย ใช้ภาษาอังกฤษเนาะ อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารภาษาอังกฤษได้อะไรอย่างเงี้ยก็โอกาสของคุณที่จะ ย้ายประเทศนะคะมาในแนวของ skill immigration เนี่ยก็มีโอกาสได้สูงนะแล้วก็สามารถที่จะอยู่แล้วก็เป็น permanent เป็น residence ได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลามาเนี่ยมันก็ต้องเจอแบบ culture shock นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเยอะแยะนะคะ อันนี้เราก็ต้องมาค่อยเรียนรู้กันไปนะคะ พออยู่ในช่วงหนึ่งอะเราก็จะรู้สึกโอเคกับมันนะคะเราโอเคกับมัน ถามไปว่าตอนนี้ปุ้ยรู้สึกว่าออสเตรเลียเป็นบ้านไหม ก็ อยู่มา 15 ปีแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าออสเตรเลียเป็นบ้านเนาะ เพราะอีกอย่างหนึ่งปุ้ยก็มีสามีแล้วก็มีลูกที่นี่นะคะ เราก็มีความรู้สึกว่านี่ก็เป็นอีกครอบครัวของเราครอบครัวหนึ่ง นี่ก็เป็นบ้านของเราอีกหลังหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วในใจนะ ก็ยังมีความรักเมืองไทยนะคะ ยังมีความคิดที่อยากจะกลับไปเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะไปเยี่ยมหรือไปอยู่ระยะยาวระยะสั้นใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ยังมีความคิดว่าอยากกลับไปเมืองไทยนะ แบบไม่ใช่แบบไม่อยากแบบกลับไปเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ชอบเมืองไทยหรืออะไรอย่างนั้นนะ จริงเราก็ยังชอบเมืองไทยอยู่นะคะ แต่การที่เราได้มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่นะคะ ก็ประเทศอื่นนะปุ้ยไม่รู้นะคะ แต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเราสามารถที่จะถือสัญชาติได้2สัญชาตินะคะ แล้วก็เป็นพลเมืองของออสเตรเลียก็ได้ เป็นพลเมืองของไทยก็ได้ด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนต่างชาติจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่อยากจะ เป็นสัญชาติไทยนะ แต่ยังไม่สามารถทำได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะยากกว่าประเทศหลายๆประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ ปุ้ยก็อยากแนะนำนะคะว่าถ้าใครที่สามารถมาได้นะ ก็ มานะคะ มาได้นะ ยิ่งอายุน้อยๆเนี่ย ปุ้ยก็สนับสนุนให้มาเนาะ อย่างน้อยเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราอะเรียนรู้นะคะ สิ่งใหม่ๆ แล้วก็เปิดโลกทัศน์ไปด้วยเนาะ หาประสบการณ์นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องย้ายมาอยู่เลยนะ อาจจะแบบมาเรียนภาษามา working visa อะไรใดๆก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็สามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นนะกลับไปพัฒนาประเทศได้ก็ยิ่งดีใหญ่นะคะ แต่อันนี้ก็แบบเป็นความคิดส่วนตัวเนาะก็แล้วแต่นะคะว่าใครอยากจะทำแบบไหน แต่พูดว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะมาเนาะยิ่งอายุน้อยแล้วก็ เป็นคนรุ่นใหม่นะคะไฟแรงอยากหาประสบการณ์อันนี้แนะนำนะคะ แต่พูดก็รู้ว่ามีคนอีกจำนวนหนึ่งนะคะไม่น้อยเลยแหละที่ ไม่สามารถที่จะย้ายประเทศได้นะคะ เพราะว่ารู้เลยแหละเพราะว่า มันต้องมีเหตุปัจจัยใดๆนะคะที่ไม่สามารถที่จะย้ายได้เนาะ ลองไม่พูดถึงเรื่องการเงินนะคะลองพูดอย่างอื่นเนาะถ้าเราอายุมากหรือเราไม่ผ่าน criteria ของการขอวีซ่าขอพาสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยหรือเรามีครอบครัวมีพ่อแม่ ผู้ใหญ่ที่จะต้องดูแล อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับเรานะคะ ปุ้ยก็อยากจะให้คิดในทางกลับกันนะคะลองคิดว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ขอให้คุณมีความสุขนะคะไม่ว่าจะย้ายประเทศหรืออยู่ประเทศไทยอะใจของเราอะเป็นสุขหรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการย้ายประเทศอะถ้าใจเราทุกข์ มันก็ไม่ได้เป็นการ fix problem ที่ต้นเหตุถูกไหมคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้าใจของเราเป็นสุขอะเราก็มีความสุขอันนี้ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆเนาะ อย่างปุ้ยคิดว่าแบบในอนาคตนะปุ้ยอาจจะแบบ ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่แบบอย่างสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราชอบแบบนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศที่คุณจะไปอยู่อ่ะปุ้ยก็อยากแนะนำว่าให้เลือกประเทศที่เหมาะกับตัวคุณนะคะ อย่างปุ้ยเนี่ยที่เลือกออสเตรเลียแล้วก็ได้มาอยู่ที่เพิร์ธเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับเรามากนะคะเพราะปุ้ยเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบอะไรที่มีความวุ่นวายมากมายเนาะก็เหมือนว่าถ้าอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยปุ้ยก็คงไม่เลือกเพราะว่ากรุงเทพมันวุ่นวายเนาะถ้าเลือกได้อาจจะไปอยู่แบบต่างจังหวัดที่ไหนสักที่หนึ่งที่อากาศดีๆนะคะมันก็เข้ากับเพิร์ธนะคะเพราะเพิร์ธก็เหมือนเป็นเมืองตากอากาศของออสเตรเลียเนาะแบบเมืองเขาเป็นเมืองใหญ่นะคะแต่ว่า เป็นเมืองใหญ่ที่ไม่มีความวุ่นวายนะคะไม่มีความวุ่นวายมีทุกอย่างแหละแบบมีห้างสรรพสินค้ามีไนท์คลับมีบาร์มีทุกอย่างแต่มันก็แบบไม่ได้มากเกินไปหรือไม่ได้น้อยเกินไปนะคะชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยเรียบง่ายนะคะสงบเรียบง่ายอะไรเงี้ยถ้าคุณแบบเป็นสาย healthy เป็นสายครอบครัวเป็นสายที่รักความสงบอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็แนะนำนะคะว่า Perth Western Australia เป็นเมืองเมืองหนึ่งที่น่ามาอยู่เลยทีเดียวนะอากาศนะคะอากาศดีมากนะคะไม่หนาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกบางทีแบบหน้าร้อนก็ร้อนแบบร้อนมากร้อนกว่าเมืองไทยอีกอะไรอย่างเงี้ยก็คือจริงค่ะร้อนแต่คือแบบไม่ได้ร้อนแบบทั้งเดือนหรืออะไรอย่างงี้นะคะอาจจะมีแค่ไม่กี่วันที่แบบร้อนร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เหมือนกับเมืองไทยที่แบบว่าร้อนก็แบบร้อนทั้งเดือนร้อนทุกวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าหน้าหนาวหนาวจริงๆก็มีนะคะแต่ก็มีไม่เยอะนะคะ อากาศส่วนใหญ่อะจะ comfortable นะคะจะแบบจะสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะสบายแล้วก็อากาศแปรปรวนง่ายไหมอะไรไหมก็มีบ้างค่ะก็มีบ้างก็ขึ้นอยู่กับ ว่าฤดูนั้นเป็นฤดูอะไรนะคะก็จะมีแบบไซโคลนเข้าบ้างมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับแบบสุดโต่งจนเกินไปนะคะ Pui คิดว่าโอเคอะอากาศโอเคนะคะอาหารนะคะมีทุกอย่างนะคะอยากทานอะไรเนาะยิ่งแบบตอนนี้นะคะคนเอเชียมาอยู่ที่เพิร์ธเยอะมากนะคะก็นำวัฒนธรรมเอเชียเข้ามาเยอะมากนะคะอาหารการกินของคนเอเชีย ที่เนี่ยก็สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายๆนะคะ อยู่ที่ว่าแบบขยันทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่อยากทำเองก็สามารถที่จะออกไปซื้อได้อะไรได้นะคะมันก็เป็นไลฟ์สไตล์ที่คุณสามารถเลือกได้นะ แล้วก็ งานนะคะหาง่ายไหมเพราะว่าเพิร์ธ ค่อนข้างโอเคอยู่นะคะในเรื่องของการหางานเนาะ คน ส่วนหนึ่งของเมืองเพิร์ธเนี่ยก็จะทำงานเหมืองทำงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ค่อนข้างจะได้รายได้เยอะอยู่นะคะ compared to เมืองอื่นๆของออสเตรเลียเนาะเพราะว่าทำเหมืองแร่ก็เหมืองแร่น้ำมันเหมืองทองเหมืองถ่านหินเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่กระจายไปนะคะทั่วเพิร์ธนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยก็จะมีรายได้ดีนะคะ กว่าคนปกติเนาะเพราะฉะนั้นค่าครองชีพก็จะสูง ตามไปด้วยนะคะก็จะสูงตามไปด้วย ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้จักกินรู้จักใช้อะค่ะปุ้ยก็ว่ามันสามารถอยู่ได้เนาะมันก็สูงมันก็ไม่ได้หมายความว่าสูงจนกว่าเราไม่สามารถที่จะ support ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เอาแค่นี้ก่อนเนาะก็ฝากไว้ให้คิดนะคะคุยกันเมาท์มอยไปตามประสาเนาะก็ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในคลิปหน้าเนาะถ้าเกิดว่า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยในหัวข้ออะไรยังไงนะเดี๋ยวเรามา ติดตามกันตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครนะเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กด Subscribe อะไรไว้ให้นะคะก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะจะได้รู้ว่าคราวหน้าถ้า Pui มีคลิปอะไรมาคุยกันอีกนะคะแล้วก็มาให้ชมกันอีกเนี่ยจะได้ติดตามกันได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจกันให้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะอีกไม่นานเนี่ยก็จะได้กลับไปทำงานแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะมีเวลามาทำคลิปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ก็พยายามให้มากที่สุดนะคะ คิดว่าถ้าเกิดว่ามีคนติดตามเยอะขึ้นนะ ก็อาจจะทำต่อไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณที่มาชมกันจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ